เอ๊ะหรือจะมีลุ้น ชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์อั้ม พัชราภา กับไฮโซหนุ่มหลังโสด ต้องบอกว่าเอ๊ะหรือว่าจะมีลุ้นเมื่อชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ของซุปเปอร์สตาร์ตัวแม่อย่างอั้ม พัชราภา กับไฮโซหนุ่มหลังตัวแม่โสด กลายเป็นข่าวใหญ่ของวงการบันเทิง เมื่อนางเอกคนดังอั้ม พัชราภา ปิดฉากรักไฮโซโพกหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 5 ปีโดยสาวอั้มเปิดปากชัดหมดเปลือก สาเหตุเลิกราแท้จริงกับไฮโซโพก โดยเธอนั้นได้กล่าวว่าสาเหตุที่เลิกกันมาจากเรื่องเดิมที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ไม่มีเรื่องอื่นเลย เป็นเรื่องนิสัยที่ไม่เหมือนกันจริงๆ พยายามปรับแล้วแต่ปรับไม่ได้ และเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆหลายรอบ ส่วนเรื่องหึงหวงก็ไม่มี ไม่เคยโทรเช็ค และไม่เคยทะเลาะกันเรื่องผู้หญิง ไม่ใช่เรื่องผู้หญิง ไม่ได้จบดี จริงๆเรื่องนี้ไม่มีใครผิดใครถูก แค่เราใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ชื่นชอบอะไรที่ไม่เหมือนกันต้องบอกเลยว่า เอ๊ะ หรือว่าจะมีลุ้น เมื่อล่าสุดชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ของซุปเปอร์สตาร์ตัวแม่อย่างอั้ม พัชราภา กับไฮโซหนุ่มหลังตัวแม่โสด โดยล่าสุดใน IG ของไฮโซหนุ่ม นินชนิน ซึ่งเป็นเพื่อนในกลุ่มแก๊งของสาวอั้ม พัชราภา ได้โพสต์ภาพคู่สาวตัวแม่ในวันวาเลนไทน์ จนงานนี้เหล่าชาวเน็ตต่างเข้ามาลุ้นจิ้นว่า อัปเดตอาการปัจจุบันด้วยค่ะ เชียร์เลยค่ะ คุณนินตอนนี้แฟนคลับเชียร์กันมากครับ เหมาะสมกันมาก แฟนใหม่พี่อ้ำหรือคะ